สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา spoil หนังเรื่อง Knight and Day โคตรคนพยัคฆ์ร้ายกับหวานใจมหาประลัย หนังเมื่อปี สองพันสิบ ครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสุดยอดสายลับ ซี ไอ เอ ถูกตามล่าตัวจาก เอฟ บี ไอ เพราะว่าเขาขโมยสิ่งสำคัญบางอย่างมา ทำให้เขาได้เจอกับนางเอก นางเอกผู้มีนิสัยสติแตก ติ๊งต๊องและก็ขี้โมโห เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นยังไง สิ่งที่พระเอกขโมยมามันคืออะไรกันแน่ ไปชมกันเลยครับ และเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ขอเพียงแค่หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ชายคนนี้มีชื่อว่ารอยมิลเลอร์ เขาเดินทางมาที่สนามบิน จากนั้นเขาก็สำรวจผู้คนที่ผ่านไปมาในสนามบินแห่งนี้ จนได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งที่กำลังเข้ามาในสนามบิน มิลเลอร์จึงเลือกเธอเป็นเป้าหมายครับ แล้วจากนั้นเขาก็เดินไปชนเธอ ทั้งสองต่างขอโทษขอโพยกัน จากนั้นก็แยกทางกันไป นางเอกของเรามีชื่อว่าจูน เธอได้นำกระเป๋าไปตรวจที่ตม.เพื่อตรวจหาสิ่งผิดกฎหมายครับ ทำให้เจ้าหน้าที่เห็นว่าในกระเป๋านั้นมีอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์เต็มไปหมดเลย เธอจึงบอกว่าจะนำชิ้นส่วนเหล่านั้นไปซ่อมรถของเธอครับ เธอผ่านตม.มาได้อย่างง่ายดาย ในระหว่างที่จะเดินไปขึ้นเครื่อง เธอได้ก้มดูเวลาครับ ทำให้ได้ชนเข้ากับมิลเลอร์อีกครั้งหนึ่ง ทั้งคู่ต่างเฮฮานึกว่าบังเอิญชนกันอีกรอบ แท้จริงแล้วก็เพราะว่ามิลเลอร์ตั้งใจนั่นเองครับ หลังจากช่วยเธอเก็บของ เขาก็เลยเหลือบไปเห็นตั๋วของเธอ ทำให้เห็นว่าเธอจะไปบอสตัน เขาก็เลยบอกว่าอยู่ที่ประตู สิบสอง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปอีกรอบ จูนได้นำตั๋วไปตรวจก่อนจะผ่านขึ้นเครื่อง แอร์โฮสเตสกลับแจ้งว่า flight นี้เต็มซะแล้วครับ ถึงแม้จูนจะบอกว่าเธอเพิ่งซื้อตั๋วมาเมื่อ สิบ นาทีที่แล้วเองนะ อีกอย่างคือมีงานแต่งน้องสาว เธอจำเป็นต้องได้ขึ้น flight นี้ครับ แต่แอร์โฮสเตสไม่สามารถให้จูนขึ้นไปได้จริงๆ มิลเลอร์ที่ต่อคิวอยู่ข้างหลัง จึงบอกกับจูนว่าบางครั้งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันมีเหตุผลของมัน ว่าแล้วเขาก็ได้เดินเข้าไปในเครื่อง ทางด้าน เอฟ บี ไอ พวกเขากำลังตามล่าตัวมิลเลอร์อยู่ เพราะว่ามิลเลอร์ได้ระเบิดแลบทดลอง แล้วขโมยสิ่งของบางอย่างไป มันเรียกว่า Cipher หัวหน้า เอฟ บี ไอ เธอได้ดูกล้องวงจรปิดในสนามบิน แล้วเห็นว่ามิลเลอร์ทำตัวแปลกๆ นั่นคือตั้งใจเดินชนกับจูนถึงสองครั้ง เธอจึงคิดว่าจูนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างกับมิลเลอร์แน่ๆ ก็เลยสั่งให้ฟิตเจอรัลนะครับ สืบดูว่าจูนเป็นใคร แต่ฟิตเจอรัลได้ไอเดียที่ดีกว่านั้น นั่นคือเขาสั่งให้แอร์โฮสเตสไปแจ้งกับจูนว่า ตอนนี้ในเครื่องมีที่นั่งว่างแล้ว จูนสามารถเดินทางไปกับ flight นี้ได้ ซึ่งจูนเองก็ดีใจมากครับ เมื่อเธอได้เข้าไปในเครื่อง เธอกลับพบว่าในนั้นมีคนอยู่แค่ไม่กี่คน เธอจึงบอกกับมิลเลอร์ว่านี่มันบ้ามาก ไหนบอกว่าไม่มีที่นั่งกันนะ เมื่อมิลเลอร์กับจูนได้เจอกันอีกครั้ง ทั้งคู่จึงได้เริ่มทำความรู้จักกัน คุยกันอย่างถูกคอครับ เธอบอกกับมิลเลอร์ว่า เธอจะนำชิ้นส่วนรถเหล่านี้ไปอัปเกรดรถคันเก่าของพ่อ ที่เขาได้ทิ้งไว้ก่อนตาย เธอจะมอบให้น้องสาวเป็นของขวัญวันแต่งงาน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยเรื่องความฝัน ว่าอยากทำอะไรต่ออะไร เที่ยวแบบไหนใช้ชีวิตยังไง แล้วจู่ๆเครื่องบินก็ตกหลุมอากาศครับ กระเป๋าบนหัวของจูนจะตกลงมาใส่เธอ มิลเลอร์พุ่งเข้าไปรับด้วยความรวดเร็ว ทำให้เธอทึ่งมากครับ แล้วขอบใจที่ช่วยเธอไว้ จากนั้นเธอก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน พอนางเอกเข้าไปห้องน้ำเท่านั้นแหละครับ มิลเลอร์ก็ได้เริ่มเปิดฉากต่อสู้กับคนในเครื่อง คนพวกนี้ก็คือสายลับที่ตามมาจับมิลเลอร์นั่นเองครับ ไม่เว้นแม้แต่แอร์โฮสเตสคนนี้ก็ด้วย ในระหว่างที่ต่อสู้กัน นางเอกที่อยู่ในห้องน้ำ เธอมาเสริมสวยแล้วฝันหวานว่ามิลเลอร์ต้องกำลังจีบเธออยู่แน่ๆ เธอจะไม่ยอมปล่อยโอกาสทองนี้ไป เธอก็เลยทั้งจัดผมฉีดน้ำหอมต่างๆนานาให้ดูสวยพร้อมที่สุดครับ มิลเลอร์นั้นได้จัดการกับสายลับพวกนั้นได้สำเร็จ แต่กัปตันของเครื่องก็ได้ชักปืนออกมาแล้วยิงใส่เขา เขาจึงยิงใส่กัปตันคนแรก กัปตันคนแรกจึงล้มไปยิงกัปตันคนที่สอง ทำให้คนในเครื่องตายทั้งหมดครับ เหลือเพียงแต่พระเอกกับนางเอก เมื่อนางเอกได้ออกมา เธอเห็นมิลเลอร์นั่งอยู่ เธอจึงเดินเข้าไปจูบเขาอย่างช้าๆ โดยที่เธอยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น มิลเลอร์จึงพยายามอธิบายว่านักบินตายแล้ว เขากำลังควบคุมสถานการณ์อยู่ แต่นางเอกของเราดันหัวเราะขึ้นมาครับ เธอนึกว่าเป็นมุกจีบสาวของมิลเลอร์ ส่วนมิลเลอร์เองก็นึกว่าจูน เธอรับสถานการณ์ได้ดีครับ เธอดูไม่ตื่นกลัว มิลเลอร์เลยขอตัวไปเอาเครื่องบินลงจอดก่อน เมื่อเขาเข้าไปในห้องกัปตัน ทำให้นางเอกสังเกตว่าทุกคนในเครื่องกลายเป็นศพไปซะแล้ว เธอจึงเกิดสติแตกขึ้นมา มิลเลอร์จึงขอให้เธอใจเย็นก่อน เขากำลังเอาเครื่องลงจอด เธอนั้นกระวนกระวาย ถามว่าทำไมไม่เอาเครื่องลงจอดที่สนามบิน มิลเลอร์จึงบอกว่ามีคนดักรอเราอยู่ที่นั่น แต่ว่าเธอไม่รู้จะดีกว่า เครื่องบินก็ได้ไถลไปตามถนน จนเลยโค้งไถลไปตามไร่ข้าวโพดครับ แต่ในที่สุดมันก็หยุดลงจนได้ ทั้งคู่ต่างปลอดภัยครับ แต่นางเอกก็ยังสติแตกไม่เลิก มิลเลอร์จึงให้เธอกินเตกิล่าที่ผสมยานอนหลับ ก่อนที่เธอจะหลับ มิลเลอร์รีบอธิบายว่าจะมีคนเลวมาตามล่าตัวคุณ แล้วถามคุณถึงตัวผม คุณต้องบอกว่าคุณไม่รู้จัก ห้ามขึ้นรถไปกับพวกเขา และอย่าเชื่อเรื่องที่พวกเขาบอก ถึงแม้มันจะน่าเชื่อมากก็ตามครับ และสุดท้ายถ้าพวกนั้นพูดย้ำๆว่าคุณจะปลอดภัย นั่นแปลว่าคุณกำลังจะถูกฆ่า ไม่ก็ถูกขังลืมครับ เพราะงั้นขอให้นางเอกอย่าหลงเชื่อพวกนั้นเด็ดขาด เมื่อนางเอกเข้าใจแล้วเธอก็ได้สลบไป โดยมิลเลอร์ได้คว้าตัวเธอไว้ จากนั้นเครื่องบินก็ระเบิดขึ้นครับ แหม ช่างโรแมนติกซะจริง นางเอกตื่นขึ้นมาที่บ้านของตัวเอง เธอยังคงตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ไม่น้อย เธอได้พบว่าในห้องของเธอนั้นมีข้อความอยู่มากมายที่มิลเลอร์ได้ทิ้งเอาไว้ บอกว่ายินดีมากที่ได้พบกัน เขายังทำอาหารเช้าไว้ให้จูนอีกด้วย เมื่อทานอาหารอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว จากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปลองชุด เพื่อจะใช้ในงานแต่งของน้องสาวในวันพรุ่งนี้ น้องสาวถามเรื่องรถกับเธอ บอกว่าขอรถไปขายได้ไหม เธอจะเอาไปซื้อบ้านของเธอและแฟน ทำให้จูนน่าเสียไปเลยครับ กะว่าจะเอารถของรักเป็นของขวัญให้ซะหน่อย แต่เธอกลับคิดจะขายซะงั้น แต่ทันใดนั้นก็มีคนมาเรียกจูนซะก่อน บอกว่ารถของเธอจะโดนใบสั่ง ทำให้เธอเดินออกไปดูครับ แล้วได้ถูกเจ้าหน้าที่ล้อมตัวเธอไว้ บังคับให้เธอขึ้นรถไปกับพวกเขา ซึ่งเธอก็จำใจขึ้นไปครับ ฟิตเจอรัลได้เล่าเรื่องของมิลเลอร์ให้ฟังคร่าวๆ บอกว่าเขาทำลายแลบแล้วขโมยของบางอย่างมา จากนั้นถามจูนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรือเปล่า จูนเองก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่รู้จัก แต่เขาก็มีเสน่ห์ดี ฟิตเจอรัลจึงจอดรถและบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่พาเธอไปที่ปลอดภัย เธอจึงคิดว่าจะถูกฆ่าแน่ๆ แต่เธอก็ไม่สามารถหนีไปได้ครับ เธอจึงยอมไปกับพวกเขา ในระหว่างเดินทาง พระเอกของเราก็ได้ตามมาช่วยจูน เมื่อเขาฆ่าคนในรถได้แล้ว เขาก็ขับรถขึ้นสะพาน จากนั้นโดดลงมาเกาะที่หน้ารถของจูน แล้วยิงต่อสู้กับพวกที่ขับรถตามมา ตอนที่เขาจอดรถออกไปยิงสู้กับพวกที่เหลือ เขาขอให้จูนรออยู่ที่นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง แต่ว่าเธอกลับสติแตกครับ วิ่งหนีข้ามรางรถไฟไป จากนั้นเข้าไปในเมือง ไปที่สถานีดับเพลิง เพื่อไปเจอกับรอดนี่นะครับ แฟนเก่าของเธอ เธอชวนเขาออกมาข้างนอก เพื่อเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับรอดนี่ฟัง แต่รอดนี่กลับคิดว่าจูนเครียดมากเกินไปมากกว่า ทำให้จูนโมโหที่เขาไม่ฟังเธอเลย ทันใดนั้นมิลเลอร์ก็ตามหาจูนจนเจอ เขาได้เข้ามานั่งกับทั้งสอง พยายามเกลี้ยกล่อมให้จูนไปด้วยกัน เพื่อความปลอดภัย ส่วนจูนก็พยายามส่งซิกให้กับรอดนี่ว่าไอ้คนนี้แหละคือคนที่เธอเล่าให้ฟัง แต่รอดนี่มันซื่อบื้อเกินไปครับ ก็เลยไม่รู้สิ่งที่จูนพยายามจะบอก มิลเลอร์เลยขอให้รอดนี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รอดนี่ห้ามลุกออกจากโต๊ะ ว่าแล้วเขาก็เอากุญแจมือคล้องใส่แขนจูน จากนั้นชักปืนขู่ให้ทุกคนอย่าขยับ ไม่อย่างนั้นจะยิงหัวจูนซะ จากนั้นลากจูนเข้าไปในรถ รอดนี่ไม่ฟังคำที่มิลเลอร์บอก เขาได้โทรแจ้งตำรวจพร้อมกับวิ่งตามออกมา มิลเลอร์จึงยิงเข้าไปที่ขาของเขา แล้วบอกกับรอดนี่ว่านายจะไม่เป็นอะไร กระสุนมันทะลุออกไปข้างหลัง ไม่โดนจุดสำคัญ จากนั้นมิลเลอร์ก็ขับรถพาจูนหนี โดยมีตำรวจคอยไล่ล่า เขาอธิบายกับจูนว่าในร้านอาหารนั้นมีกล้องวงจรปิดถึงสี่ตัว จับภาพเมื่อกี้เอาไว้ได้ ทุกคนจะคิดว่าเธอเป็นตัวประกัน ไม่ใช่คนร่วมมือกับเขา แต่นางเอกของเราก็สติแตก เธอขอลงจากรถไม่อยากไปด้วย มิลเลอร์ก็เลยบอกกับเธอว่า เขาเตือนเธอไปแล้วว่าอย่าขึ้นเครื่องบินเมื่อคืน แต่นางเอกของเราก็ยิ่งวีนไปใหญ่ คำพูดที่มิลเลอร์บอกว่าบางครั้งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะว่ามันมีเหตุผลของมัน มันไม่ใช่คำเตือนด้วยซ้ำครับ ถ้าอยากจะเตือนทำไมไม่บอกว่าอย่าขึ้นเครื่อง แต่สุดท้ายนะครับ เถียงกันไปเถียงกันมานางเอกก็ยอมไปกับพระเอก เขาจึงให้เธอดูอะไรบางอย่างครับ นั่นคือเซเฟอร์นั่นเอง มันเป็นแบตเตอรี่ที่ให้พลังงานมหาศาล ก้อนเล็กๆเท่าถ่านไฟฉายนี้ สามารถให้พลังงานเมืองเล็กๆได้ทั้งเมือง หรือแม้แต่เรือดำน้ำขนาดใหญ่ได้เลยทีเดียว คนที่สร้างมันขึ้นมาเป็นอัจฉริยะ ที่เรียนยังไม่จบม.ปลายเลยด้วยซ้ำ มิลเลอร์เล่าย้อนกลับไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว เขาและคู่หูฟิตเจอรัลเฝ้าไซมอนอยู่ในแลบ แต่ทว่าฟิตเจอรัลกลับคิดไม่ซื่อครับ จะฆ่าไซมอนและนำเซเฟอร์ไปขาย มิลเลอร์จึงช่วยไซมอนหนีไปหลบซ่อน จากนั้นเขาก็ขโมยเซเฟอร์ออกมา แต่ว่าฟิตเจอรัลดันใส่ความมิลเลอร์ หาว่าเขาเป็นบ้า มิลเลอร์จึงถูกตามล่าตัวเหมือนในตอนนี้ครับ รุ่งเช้าทั้งคู่เดินทางมาถึงบรุกลิน รัฐนิวยอร์กเพื่อมาหาไซมอน แต่กลับไม่เจอกับเขา มีเพียงปริศนาที่ไซมอนซ่อนเอาไว้ ในตอนที่มิลเลอร์กำลังสำรวจปริศนาเหล่านั้น เขาก็ได้เจอกับคำว่า L และคำว่ารถไฟ เขาจึงถ่ายรูปมันเก็บไว้ ส่วนนางเอกพอได้จับปืนก็เลยลองใหญ่เลยครับแต่หารู้ไหมว่ามีกลุ่มคนกำลังโรยตัวมาจากหลังคา มิลเลอร์ไหวตัวทันเขาจึงมาจับปืนที่นางเอกถืออยู่แล้วยิงใส่กลุ่มคนเหล่านั้นการต่อสู้จึงได้เริ่มขึ้นอีกครั้งนางเอกถามมิลเลอร์ว่าคนพวกนี้มันเป็นพวกฟิจเจอรัลใช่ไหมแต่มิลเลอร์บอกว่าไม่ใช่ครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ร้ายกว่านั่นคือพวกอันโตนิโอพ่อค้าอาวุธชาวสเปนที่ก็อยากได้ไซเฟอร์เหมือนกัน พระเอกให้นางเอกรออยู่กับที่เขาจะไปจัดการกับพวกนั้นเองแต่เธอกลัวมากครับมิลเลอร์จึงให้ปืนเธอไว้หนึ่งกระบอกเมื่อเสียงปืนเงียบไปเธอจึงเริ่มกระวนกระวายกลัวว่าพระเอกจะเป็นอันตรายแต่ว่าเป็นคราวเดียวกับพระเอกมาเรียกเธอจากข้างหลังทำให้เธอกรี๊ดแตกกราดยิงไปรอบๆจนผู้ก่อการร้ายงงว่าเธอกำลังทำบ้าอะไร มิลเลอร์สามารถหยุดจูนไม่ได้ทัน จากนั้นให้เธอกินยานอนหลับเข้าไป เมื่อเธอได้สติก็พบว่าตัวเองมาอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งมิลเลอร์บอกว่าเธอหลับไปถึงสิบแปดชั่วโมงเขาได้ให้เธอกินยานอนหลับเพื่อไม่ให้เธอสติแตกอีกจากนั้นพาเธอหนีมาที่นี่ได้สำเร็จที่นี่เป็นเกาะส่วนตัวของมิลเลอร์อยู่ที่นี่ไม่มีใครตามหาเขาเจอ แต่จูนก็วีนมิลเลอร์นะครับที่เขานั้นวางยานอนหลับเธออีกแล้วแถมยังเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธออีกเธอก็เลยโมโหมากจากนั้นเดินเข้าป่าไปโดยหยิบโทรศัพท์เข้าไปด้วยทว่าเธอเผลอหยิบเครื่องของมิลเลอร์ไปด้วยครับโทรศัพท์ของเขามันเกิดแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวที่บ้านแห่งหนึ่งเห็นชายคนหนึ่งกำลังขันรถอยู่ในตอนที่กำลังสงสัยว่าวิดีโอนี้มันคืออะไรก็เป็นเวลาพอดีนะครับที่โทรศัพท์ของเธอดังขึ้นมาเป็นสายมาจากน้องสาวเธอจึงรีบรับด้วยความดีใจแต่ก็ไม่ทันคุยรู้เรื่องครับสัญญาณมันขาดขาดหายหายเพราะว่าเธอนั้นอยู่กลางเกาะที่ห่างไกลมาก จากการรับโทรศัพท์ของเธอทำให้อันโตนิโอและพรรคพวกจับสัญญาณโทรศัพท์ของเธอได้ครับเขาจึงสั่งให้ลูกน้องตามจับตัวพระเอกและนางเอกให้ได้ก่อน เอฟ บี ไอ พวกนั้นได้ส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดโจมตีหมู่เกาะของมิลเลอร์ทำให้เขาต้องหาวิธีหนีเอาตัวรอดนั่นคือเฮลิคอปเตอร์ที่ซ่อนเอาไว้ครับเมื่อจูนได้เห็นเจ้านี่เธอก็สติแตกอีกยืนกรานว่าจะไม่นั่งมันแน่ๆมิลเลอร์จึงขอโทษจูนแล้วให้เธอกินยานอนหลับอีกครั้งหนึ่ง นางเอกตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่บนรถไฟในเทือกเขาแอลป์ซะแล้วครับ เธอรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นบรรยากาศที่นี่จากนั้นเธอก็ได้สั่งของกินเพราะว่าเธอหิวมากแต่เธอก็ดันเจอเข้ากับนักฆ่าที่ตอนแรกเธอนึกว่าเป็นไซมอนเธอพยายามหนีเข้าไปในครัวแต่เขาก็ตามเข้ามาแล้วพยายามจะฆ่าเธอครับแต่ก็ได้มิลเลอร์และไซมอนตามเข้ามาช่วยไว้ได้ทันนักฆ่าคนนี้ตายอย่างอนาถจากการถูกรถไฟที่วิ่งสวนมาชนเข้าเต็มๆจากนั้นทั้งสามก็ได้เข้ามาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งมิลเลอร์บอกว่าเขาจะออกไปข้างนอกหน่อยขอให้จูนอยู่ในห้องนะซึ่งจูนก็รับปากแล้วเธอก็เอ่ยชวนมิลเลอร์ให้มาดินเนอร์กันถ้าเขากลับมาแล้วซึ่งมิลเลอร์เองก็ตกลงครับแต่ว่าจูนไม่ฟังที่มิลเลอร์ขอให้อยู่ในห้องเธอแอบสะกดรอยตามเขามาเห็นเขามาหาผู้หญิงคนหนึ่งมีชื่อว่านาโอมิตอนแรกจูนคิดว่าเป็นแฟนของมิลเลอร์แต่พอฟังที่เขาคุยทำให้รู้ว่าเธอเป็นลูกน้องของอันโตนิโอมิลเลอร์รีบเข้าเรื่องถามอันโตนิโอที่อยู่ปลายสายว่าจะเอายังไงจะซื้อไหมมีคนต้องการซื้ออีกเยอะนะนางเอกไม่ทนฟังต่อเธอรู้สึกผิดหวังในตัวมิลเลอร์คิดว่าเขาจะขายเซเฟอร์ให้ผู้ก่อการร้ายเธอจึงได้เดินออกมา แล้วก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ พวกเขาพาเธอมาพบกับผอ.ของ ซี ไอ เอ จูนพยายามบอกว่าฟิตเจอรัลเป็นคนกุเรื่องขึ้นมา แต่ผอ.เธอก็ไม่ฟัง ถามย้อนกับจูนว่ามิลเลอร์บอกว่าจะปกป้องเซเฟอร์จากคนเลว แต่ตอนนี้จะไปขายเซเฟอร์ให้กับผู้ก่อการร้าย ขอถามหน่อยว่าที่เขาพูดมีอะไรบ้างที่มันจริง จากนั้นฟิตเจอรัลจึงเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดในสนามบิน ตอนที่มิลเลอร์และจูนเดินชนกัน ทำให้จูนได้เห็นว่าที่จริงแล้วเขาได้มาชนเธอ เพื่อแอบเอาไซเฟอร์ใส่ไว้ในกระเป๋าของเธอ เมื่อเธอผ่านตมมาได้ เขาก็ได้มาชนเธอและเอามันคืนไป จูนจึงเสียใจมากที่ตนเองโดนหลอก เอฟ บี ไอ จึงเสนอให้เธอช่วยงานพวกเขา แล้วพวกเขาจะปล่อยตัวเธอไป นั่นคือให้เธอกลับไปที่โรงแรมตามปกติ แล้วให้ปากกาแท่งหนึ่ง ที่ในปากกานั้นเป็นเครื่องส่งสัญญาณ ถ้าเธอมั่นใจว่าเซเฟอร์อยู่กับเขา ให้เธอกดปุ่มส่งสัญญาณ แล้วพวกตำรวจจะบุกเข้าไปครับ เมื่อเธอกลับมาที่โรงแรม รอให้มิลเลอร์กลับมาดินเนอร์ เขาก็ได้เอาเซเฟอร์ใส่ไว้ในน้ำแข็ง เพราะว่ามันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อเธอเห็นเซเฟอร์ นางเอกก็ไม่รอช้า บอกเรื่องที่เธอสะกดตามเขาไป บอกว่าเธอผิดหวังในตัวของพระเอก จากนั้นก็ได้กดปุ่มส่งสัญญาณ ไม่ทันไรนะครับ ตำรวจก็ได้บุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว มิลเลอร์จึงรีบหนีไปตามหลังคา เมื่อวิ่งไปจนสุดขอบ เขาก็ได้โดนตำรวจยิงเข้าจนได้ แม้จะมีตำรวจบางคนนะครับ ตะโกนว่าอย่าเพิ่งยิง เพราะว่าเซเฟอร์อยู่ที่เขา แต่ก็ไม่ทันการครับ มิลเลอร์ถูกยิงจนตกลงไปในน้ำ ฟิตเจอรัลได้ตัวไซมอนมาจนได้ ส่วนนางเอกได้ถูกส่งตัวกลับบ้านครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมพิธีแต่งงานของน้องสาว แต่ในใจก็ยังรู้สึกเสียใจที่พระเอกได้หลอกใช้เธอ ส่วนฟิตเจอรัลและไซมอนอยู่ที่เยอรมันครับ เขาได้ฆ่าตำรวจที่มาด้วย จากนั้นโทรนัดกับอันโตนิโอ ให้มาเจอกันที่สเปนในอีกสองวัน เพื่อจะขายไซมอนให้กับเขา ส่วนนางเอกได้มาที่อู่ซ่อมรถ เพื่อจะดูว่ารถของเธออัปเกรดไปถึงไหนแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ทำครับ เพราะว่ามีรถที่ต้องซ่อมก่อน เมื่อเธอนั้นได้เห็นรถที่กำลังซ่อม คล้ายกับรถในโทรศัพท์ของมิลเลอร์ เธอจึงเริ่มค้นหาว่าตำแหน่งของบ้านนั้นอยู่ที่ไหน เมื่อรู้ว่ามันอยู่ห่างจากที่นี่แค่สองชั่วโมง เธอจึงได้ขับรถคันเก่งของเธอ เพื่อไปตามตำแหน่งของบ้านนั้น ในระหว่างเดินทาง เธอสังเกตเห็นว่ามีคนสะกดรอยตามเธอมา เธอจึงพยายามสลัดหนีพวกเขา แล้วก็ทำได้สำเร็จครับ จากนั้นก็มาถึงบ้านจุดหมาย เธอแอบมาส่องกระจกเข้าไปเห็นตาแก่คนหนึ่งกำลังดูทีวี แต่เขาก็ได้สังเกตเห็นเธอ เขาจึงเปิดสปริงเกอร์รดน้ำ ทำให้นางเอกของเราเปียก จากนั้นเขาก็ถือปืนออกมาขู่ ถามว่าทำไมถึงมาด้อมๆมองๆที่บ้านเขา นางเอกบอกว่าเธอแค่จะมาส่งพัสดุอุปกรณ์แต่งรถตามที่สั่งเฉยๆ ภรรยาของตาแก่นะครับ นึกว่าตาแก่นั้นหลงๆลืมๆสั่งของไปอีกแล้ว เธอจึงได้เอ่ยชวนให้จูนเข้ามาในบ้านก่อนมาเปลี่ยนเสื้อผ้า จูนจึงได้โอกาสนะครับถามพวกเขาว่ารู้จักรอยมิลเลอร์หรือเปล่า แต่พวกเขาก็ไม่รู้เรื่องที่เธอพูดเลยครับ จูนก็เลยถามว่าอยู่บ้านนี้มานานหรือยัง เผื่อว่าพวกเขาเพิ่งย้ายมา แต่ตาแก่นะครับก็บอกว่าพวกเขาอยู่ที่นี่มา สี่สิบ ปีแล้วต่างหาก ภรรยาเล่าต่อว่าพวกเขาไม่มีตังพอจะจ่ายค่าบ้านหรอก แต่ว่าโชคดีนะครับที่พวกเขาชนะเกมโชว์ถึงสองครั้ง เป็นเงินถึงสองล้านดอลลาร์ รวมถึงชนะรางวัลลอตเตอรี่นะครับ แต่สามีดันจำไม่ได้ว่าเขาซื้อ สามีจึงเถียงว่านั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ซื้อต่างหาก เธอจึงเล่าต่อว่าแฟรงค์นั้นจำอะไรที่ซื้อไม่ค่อยได้หรอก เมื่อจูนไม่ได้อะไรเกี่ยวกับมิลเลอร์ เธอก็เลยกะว่าจะกลับครับ เธอดันเหลือบไปเห็นรูปเด็กน้อยในชุดลูกเสือ ภรรยาบอกว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าแมทธิว เป็นลูกของพวกเราเอง ตายเพราะว่าฮอตกนะครับในสงครามที่คูเวต เขาเป็นคนดีมาก ช่วยเพื่อนได้ถึงสองคนก่อนตาย ทำให้จูนได้รู้ว่าแท้จริงแล้วมิลเลอร์นะครับเป็นลูกของสองสามีภรรยา แต่เขาต้องแกล้งตายเพื่อปกปิดตัวตนจากการเป็นสายลับ ซี ไอ เอ อีกทั้งเขายังช่วยเหลือรายจ่ายพ่อแม่ ด้วยการทำเหมือนว่าพวกเขาถูกรางวัลนั่นเองครับเมื่อออกมานางเอกคิดแผนการอะไรบางอย่างได้ครับ เธอจึงได้โทรออกไปมัวๆ ซึ่งเธอรู้อยู่แล้วว่าต้องมีคนดักฟัง เธอได้โกหกไปว่าเธอมี cipher อยู่ ซึ่งไม่ทันไรก็มีคนมาล้อมเธอไว้ เป็นคนของอันโตนิโอนั่นเองครับ แล้วเธอก็ถูกจับมาที่สเปน ถูกฉีดยาให้พูดความจริงออกมา เธอก็เลยเล่าให้อันโตนิโอฟังว่า ที่จริงเธอคิดผิดเรื่องมิลเลอร์ จริงๆแล้วเขาต้องการให้เธอแอบฟังเรื่องของเขาอยู่แล้ว เพื่อที่เธอจะได้ถูกพากลับบ้านอย่างปลอดภัยแต่อันโตนิโอก็ไม่ได้อยากฟังเรื่องพวกนั้น สั่งให้เธอหุบปากแล้วถามว่า cipher อยู่ที่ไหน จูนพูดมากพูดไม่หยุดครับ กวนประสาทอันโตนิโอมากๆ แต่สุดท้ายเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้มี cipher อยู่จริง อันโตนิโอก็เลยสั่งให้ลูกน้องนะครับพาตัวเธอไปฆ่าซะ เพราะว่ายังไงฟิตก็พาตัวไซมอนมาอยู่แล้ว ฟิตและอันโตนิโอทั้งคู่ได้ดีลกัน โดยฟิตจะให้เขาตามไปที่แม่น้ำ เอาเงินมาด้วยเพื่อแลกกับตัวไซมอน ซึ่งอันโตนิโอก็ตกลงครับส่วนนางเอกระหว่างที่กำลังถูกพาไปฆ่า มิลเลอร์ก็ได้ปรากฏตัวออกมา เขาได้จัดการกับพวกนี้ไปทีละคนทีละคน จากนั้นก็เริ่มยิงต่อสู้กับพวกลูกน้องที่มาใหม่ นางเอกที่ถูกฉีดยาพูดความจริง เธอตื่นเต้นมากที่ได้เห็นมิลเลอร์ จึงได้พูดออกไปว่า เธอรู้สึกเหมือนกำลังมีเซ็ก ฉันและเธอต้องมีเซ็กที่สุดยอดมากๆแน่ๆซึ่งมิลเลอร์ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่านางเอกถูกฉีดยา เขาก็เลยพยายามโฟกัสกับนักฆ่าที่ถาโถมเข้ามา ไม่ได้สนใจสิ่งที่นางเอกพูดออกไป นางเอกเห็นหน้าพระเอกดูไม่มีความสุขเลยที่ได้เจอกับเธอ เธอก็เลยถามเขาไปตรงๆ พระเอกเมื่อเห็นนางเอกงอน เขาก็เลยเดินเข้ามาชิวๆผ่าดงกระสุนมาหานางเอก แล้วก็ได้จูบกับเธอ จากนั้นบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้เจอเธอ ไอ้พวกลูกกระจอกเนี่ยก็กากมากเลยนะครับ สองคนนี้ยืนกันนิ่งๆก็ยังยิงไม่โดนจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ซิ่งรถมอไซค์เพื่อตามไปช่วยไซมอน ถนนหนทางค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่าเมืองนี้กำลังมีเทศกาลวัวกระทิง แล้วยิ่งพวกเขาซิ่งรถผ่านทางมาแบบนี้ ทำให้วัวกระทิงนะครับมันเกิดเกรี้ยวกราดไล่ขวิดคนไปทั่ว ในตอนที่อันโตนิโอกำลังจะยิงมิลเลอร์และจูน ก็ได้น้องวัวกระทิงนี่แหละครับ พุ่งเข้ามาชนรถของเขาจนพลิกคว่ำทำให้อันโตนิโอตายในที่สุด จากนั้นทั้งคู่ก็ตามมาทันฟิตเจอรัลและไซมอน ฟิตเจอรัลสั่งให้มิลเลอร์อย่าขยับ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าไซมอนซะ จากนั้นสั่งให้มิลเลอร์ส่งเซเฟอร์ไปให้เขา มิลเลอร์ก็เลยโยนไปให้ครับ แต่ทว่าไอ้ไซมอนเนี่ยดันพูดขึ้นมาว่าจะทำใหม่ แต่ไม่ทันได้พูดจบ ฟิตก็กำลังจะยิงไซมอน เพราะเขาไม่ต้องการให้มันมีหลายอันครับ แต่ว่าพระเอกก็ได้วิ่งเข้ามารับกระสุนแทน เมื่อยิงเสร็จฟิตเจอรัลเขาได้นั่งเครื่องบินบินจากไป ไซมอนนั้นเขานึกว่ากำลังจะตาย แต่มิลเลอร์ก็บอกนะครับว่าไซมอนแค่สลบไป เขาต่างหากที่ถูกยิง สิ่งที่ไซมอนอยากจะพูดนะครับ คือเขาอยากจะทำใหม่ เพราะว่าเซเฟอร์อันนั้นนะครับมันไม่เสถียร มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็กำลังจะระเบิด ซึ่งมิลเลอร์เองก็ยิ้มแล้วบอกกับไซมอนว่า เขารู้อยู่แล้วล่ะ ไม่ทันไรเครื่องบินของฟิตก็ระเบิดจากความร้อนของเซเฟอร์ เป็นการปิดฉากตัวร้าย แต่ว่าบาดแผลจากการถูกยิงนะครับทำให้มิลเลอร์สลบและถูกนำตัวมาส่งโรงพยาบาล เมื่อได้รับการผ่าตัดจนปลอดภัย ผอ. เอฟ บี ไอ เข้ามาขอโทษนะครับ ที่หลงไว้ใจคนผิด จากนั้นเธอจึงบอกว่าส่งจูนกลับบ้านแล้วล่ะ คือคุณต้องเข้าใจนะ ว่าเธอกับคุณมีชีวิตที่มันแตกต่างกันจำเป็นต้องเดินทางใครทางมันครับ คุณเลือกเป็น ซี ไอ เอ ละทิ้งชีวิตความเป็นอยู่ เพราะงั้นคุณต้องยอมรับมัน เธอให้มิลเลอร์พักผ่อนซะ แล้วพรุ่งนี้จะพาเขาไปที่ปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย จากนั้นเธอก็ได้ออกไปครับ มิลเลอร์รู้ทันทีว่าความปลอดภัยที่ว่า นั่นคือเขาต้องตายแน่ๆ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ บาดเจ็บอยู่แถมมีเจ้าหน้าที่ล้อมรอบตึกไปหมด ในตอนกลางดึกมีพยาบาลคนหนึ่งได้เข้ามา เอาน้ำให้เขากิน โดยในนั้นมียาสลบอยู่ด้วย พยาบาลคนนั้นก็คือจูนนั่นเองครับ เธอปลอมตัวเข้ามาเพื่อจะช่วยพามิลเลอร์หนีไป เธอเอาผ้าคลุมคลุมหน้าเขาไว้แล้วลากเขาออกไป โดยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าจะพาคนตายไปห้องเก็บศพ จากนั้นเธอก็ซิ่งรถพาพระเอกหนีออกมาจนได้ พระเอกของเราได้ตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตอนนี้นางเอกได้พาตัวเขามาไกลแสนไกล เธอยังจะขับรถพาเขาเที่ยวแหลมฮอนอีกด้วย แล้วทั้งคู่ก็ได้สวีทกัน ส่วนพ่อกับแม่มิลเลอร์ แม่ดีใจมากที่สามีตัวเองถูกรางวัล เป็นตั๋วให้พวกเขาไปเที่ยวแหลมฮอน แม้สามีจะบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อ แต่เธอก็ดีใจมากนะครับที่จะได้ไปเที่ยว พวกเขากำลังจะได้เจอกับลูกชายนั่นเอง